ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมก็ครับกับช่องคนสร้างงาน เมื่อนี้ ก็จะมาเผาไม้ ตัวเก่าพี่น้องตัวที่ คนบ่ค่อยเผากันก็คือไม้ตำสาครับ ไม้ตำสาบางคนก็ว่ามันบ่เป็นถ่านครับ แต่ว่า เผาแล้วก็ ในคลิปที่แล้วก็เห็นนะครับว่ามันออกมาในรูปแบบลักษณะใด ในคลิปนี้ผมจะมาเผาที่เป็นไม้ใหญ่เก่าอีกหน่อยครับคลิปที่แล้วผมเผา ก็สิประมาณนี้ครับส่วนมากก็สิ ประมาณนี้ครับ ออกมาเป็นก้อนดีอยู่ ก็ คลิปนี้ที่เผาท่อนใหญ่เก่าท่อนใหญ่เก่า มันสิเป็นถ่านก้อนงามกว่าเก่าพี่น้อง สำหรับเตาที่ผมที่เผานี่ สำหรับพี่น้องที่บอกท่านได้เข้ามาผมจักเทือนี่ ท่านได้มาเมืองผมจักเทือเอาบ่ผิดพี่น้อง ผมสิเผาเตาสังกะสีครับ เตาสังกะสี ก็มีหลายคนที่ เฮ็ดเบิ่งแล้ว ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกผมว่า เตาสังกะสีที่ผมเฮ็ดนี่ คือ เผาแล้ว ได้จำนวนถ่าน หลายกว่าทุกเตาที่เขาเจ้าเคยเผามา ครับเป็นแบบนั้นอีหลีครับ เตาที่ผมเฮ็ดนี่ สิได้ถ่าน หลายกว่าทุกเตาที่เขาเจ้าเคยเผามาหรือว่าผมเคยเผามาคือกัน เพราะว่าหยังที่เพราะว่า มันสิ บ่ค่อยไหม้หน้าเตานะครับมันสิบ่มีการไหม้หน้าเตา คือมันสิไหม้ไปพร้อมกันหมดเลยอบทีเดียวเป็นถ่านทีเดียวไปเลย ถึงมันไหม้หน้าเตามันก็ต้องไหม้หน่อยก็ทุกเตาครับเตานี่ ถ้าพี่น้องบ่เคยเห็นเดี๋ยวผมสิถ่ายมึง เดี๋ยว กลับกล้องไปมึงพี่น้อง ครับก็เป็นเตาสังกะสีแบบนี้แหละครับ ใส่สังกะสีประกอบขึ้นมาเลยครับ ประกอบขึ้นมาเอาเหล็กตี รัดไว้บ่ให้มันล่มแค่นั้นครับ ถ้าบ่มีเหล็กก็คือเอาไม้ตีไว้ครับรัดไว้ แต่ไม้มันคือ ถ้าเราเผา เทื่อสองเทื่อไม้มันก็สิขาดสิหักไปครับ แต่กันเป็นเหล็กมันก็ได้โดนแหน่จักหน่อย แต่ สังกะสีตัวหนึ่งก็ต้องปิดขอบนี่ครับ กันแกบออกแล้วพี่น้อง เตานี้ใส่แกบนะครับ ข้อเสียก็คือได้ซื้อแกบกับสังกะสีนี่มันสิผุไปเรื่อยครับ อันนี้ก็คือมันขาดผมเลยเอาสองแผ่นมาต่อกัน มาประกบกันไว้ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ไม้ตัวนี้ขวางไว้ให้ไฟมันแล่นลอดข้างล่างได้ดีก็เก่าครับ ก็คือไอ้ เตาตัวนี้ข้อดีอีหลีของมันก็คือ เผาได้หมดครับ ไม้สดที่ตัดมาได้มือเดียวก็เผาได้เลยครับ บ่ต้องรอ บ่ต้องถ่าหยังครับ คือพี่น้องตัดไม้มา ตัดปุ๊บเผาได้เลยครับคันมีเวลาพอก็คือเผาในมื้อนั้นได้เลย ใหญ่ๆแบบนี้ก็เผาได้หมดครับ เอาบางเตาเผาบ่ได้ใหญ่ๆ แต่ว่านี่เผาได้หมดครับ ไม้ที่ผมสิเอาลงก็นี่ครับลักษณะไม้ก็แบบนี้ครับ อาจจะเอาฟังไกลๆก่อนครับ บอกให้มันลงก่อน เดี๋ยวสิเอาลงให้พี่น้องมึงเลยว่ามันลงจังใด ก็ ข้างล่างก็สิเอา น้อยๆลงก่อนครับแล้วก็ขึ้นมาก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อย ไฟสิไหม้จากข้างบนลงข้างล่างครับ เดี๋ยวผมสิ ตั้งเตาแล้วก็สิ ถ่ายมันเป็นช่วงเป็นช่วงไปเด้อพี่น้องเด้อสิบ่ได้ตั้งกล้องให้มึงดอกก็สิ เอามาลงเลยแล้วก็ สิตัดภาพให้มึงว่าลักษณะประมาณนี้ประมาณนี้ ขึ้นมาจนมันเต็มเลยพี่น้อง จังพอกันครับ ครับก็เรียงลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง ก็เรียงขึ้นไปเรื่อยมันเต็มครับ ถ้าอยากให้ได้ถ่านหลายก็เรียงไม้มันแน่นครับ แต่ว่าข้อดีข้อเสียก็มีกันครับคันเรียงแน่นนี่ ไม้เฮามันสิไหม้ช้าครับ คือไฟมันบ่มีจังหวะสิแล่นครับ มันบ่มีช่องอากาศหลาย คันเรียงห่าง มันสิไหม้เร็วครับแล้วก็ได้ดับเตาเร็ว ผมก็ เรียงห่างๆจักหน่อยครับเรียงบ่ค่อยชิดดอกครับ บ่ค่อยปราณีตปานใดก็ ผมเน้นให้มันเร็วไว้ก่อนครับ ห่างๆก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ว่าแต่ถ่านบ่ทะลุก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวพอช่วงแล้วเลยครับพี่น้อง ครับผมก็สิตั้งประมาณนี้เลยพี่น้อง ก็สิ นี่ครับเลื่อยตัดออกเลยครับตรงที่มันเลยสังกะสีมากก็เลื่อยตัดออกเลย แล้วก็ที่จุดเตา ก็ได้จุดนี้ครับนี่ จุดใส่ไม้ตัวนี้เลยครับ ไม้แห้งตัวนี้ผมเอามา เพื่อเป็นน้ำไฟจักหน่อยครับแล้วก็สิจุดไฟตรงนี้ครับนี่จุดตรงนี้ ก็ออกมาค่ำครับมื้อนี้ออกมา4 โมงกว่าแล้วก็ ตะเว็นก็กำลังสิ ลงพอดี ก็สิพอดีครับพี่น้องก็ตั้งเตาพี่น้องเบิ่งแล้วพอดีเลย เดี๋ยวผมสิปิดข้างสังกะสีตัวนี้เข้าไปแล้วก็เอาแกบลงแล้วก็จุดไฟพี่น้องเลยเบิ่งเลยนะครับนะ ครับก็ เทใส่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เทเต็มมาเลยแกบหมดพอดีพี่น้อง หมดเลยครับบ่ยังจักถุงเลย ตามหลักก็ต้องให้แกบมันเหลือได้พี่น้องเด้อเหลือจักถุง2ถุงไว้ถ้า เติมหม่องปิดหน้าเตาตรงนี้ครับ เพราะว่าแกบมันสิทะลุลงนี่ก้อนหมู่ครับ ไฟสิไหม้หม่องนี้ก้อนหมู่แล้วก็แกบสิยุบหายไปเลยครับ จะต้องมีจักถุงหนึ่งมาเทลงนี่ได้พี่น้อง ที่นี่ผมหมดแกบแล้ว ผมเลยใส่ดินตัวนี้ ขึ้นไปปิดไว้เลยครับกันทะลุไปเลย ปิดหมดบ่ได้พี่น้องปิดหมดสิดับ ก็ต้องรอให้มันไหม้แกบพวกนี้ไปจักหน่อยครับ แล้วจั่งสิเอาดินพวกนี้ขึ้นเลยทีนี้ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยว ยามแลงผมสิออกมาเบิ่งใหม่แล้วก็สิเอาดินพวกนี้ขึ้นเลยเพราะว่าแกบหมดแล้ว ให้มันติดดีกว่านี้ก่อน เดี๋ยวนี้กำลังไหม้ครับ ก็สิเอาขึ้นเลยเพราะว่าแกบหมดแล้วก็สิ ต้องใส่ดินอย่างเดียวเลยครับทีนี้ ก็สิไหม้ช้าจักหน่อยก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าประหยัดแกบนำ แกบก็หมดแล้ว เดี๋ยวเจอกันช่วงมาเบิ่งเตาเลยพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่ครับ ครับก็เอาดินขึ้นแล้วพี่น้องก็5 ทุ่มกว่าแล้วครับ ก็เอาขึ้นหลายเอาขึ้นแต่ตอนแลงนะครับ บ่ถ่ายเบิ่งเพราะว่า แกบไหม้แค่ช่วงนี้นิดเดียวแล้วครับผมเอาขึ้นเลยเพราะว่า มัน บ่มีแกบต่อพี่น้องย้านยามคืนย้านมัน ไหม้แล้วมัน บ่มีแกบใส่อีก ก็เลยเอาดินขึ้นเลย ก็สิทำให้ไหม้ช้าจักหน่อยครับทีนี้ ก็เอาขึ้นหลายครับดินเอาขึ้นหลายอยู่เพราะว่า ขึ้นให้มันจบไปเลยครับ บ่ได้มาเบิ่งอีก อันนี้ก็ออกมาเบิ่งซื่อๆว่า มันสิยุบบ่ก็มาเบิ่งก็บ่ยุบครับ เพราะว่า มันไหม้บ่ทันได้ดีปานใดเอาแกบขึ้นเอาดินขึ้นเลยก็เลย บ่ค่อยดีปานใด ก็เลยไหม้ช้าจักหน่อย ควันก็มีเรื่อยครับ มันก็ติดดอกเรื่องติดแต่ว่า มันหั้ง คันสิเว้าก็คือว่ายังทันได้ไหม้สมบูรณ์ดีครับ เอาดินขึ้นก่อน ก็เขี่ยดินมาใส่ตรงที่มีควันขึ้นครับ บ่ให้เห็นควันขึ้นนะก็เห็นก็เห็นน้อยๆพี่น้อง เพราะว่า มันสิทะลุหม้องใดควันขึ้นแสดงว่ามัน บางครับ มันบางก็ต้องเอาดินมาใส่ไว้ ทางหน้านี่ผมใส่ไว้บักหลายแล้วครับทางหน้า ว่าย้านมันทะลุ เพราะว่าคืนนี้ก็สิบ่ได้มาเบิ่งครับ สิเบิ่งยามเช้าทีเดียวเลย เดี๋ยวยามเช้าให้ถ่ายเบิ่งใหม่ดอกพี่น้องว่าเป็นจั่งใดยามคืนบ่ค่อยเห็นปานใด ก็ขอโทษหลายที่บ่ได้ถ่ายช่วงเอา ดินขึ้นก็ บ่มีหยังดอกครับก็เอาตักดินที่ ผมชี้บอกช่วงแลงครับ เอาขึ้นเลย ก็เพราะว่ามันไหม้ก็เอาขึ้นได้เลยครับตามหลักแต่ว่า คันเราเอาขึ้นเร็วมันก็สิไหม้ช้าจักหน่อยก็ บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าแกบมันบ่มีก็เลยต้องเอาขึ้นก่อน เพราะว่าย้านมันทะลุทะลุแล้วคันเราบ่มีแกบใส่เลย เราเอาดินใส่มันสิดับนะพี่น้อง ถ่านหม้องจุดนั้นก็สิบ่ ไหม้บ่ดี ผมก็เลยต้อง เอาดินขึ้นเลย ให้มันปกแกบไว้มันสิไหม้ดีครับ ดิน ถ้ามีแต่ดิน ไปติดกับเนื้อไม้เลยมันก็สิไหม้บ่ดี ก็ พอ คร่าวๆนะพี่น้องเนาะ คันบ่เข้าใจหม่องใดก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างคลิปเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจั่งเจอกันยามเช้าเลยครับ ครับ ก็ออกมาเบิ่งยามเช้าแล้วพี่น้อง ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เริ่มยุบลงมาแน่แล้วครับ ก็มีทะลุแล้วครับ ฝั่งครับ ทะลุหน่อยหนึ่ง ก็ไล่เก็บมันทะลุนะครับพี่น้อง ทะลุ เอาดินลงนะพี่น้อง แกบหมดแล้วก็เอาดินลงนะครับ ทะลุจั่งซี้ คันปล่อยไว้ก็คือถ่านหมดเลยครับพี่น้อง ก็สิทะลุหมดเลย เดี๋ยวผมสิเอาตักดินใส่ครับพี่น้อง มือเดียวมันถ่ายบ่ได้ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ครับ ครับ ก็ขึ้นไว้ลักษณะนี้ครับ ก็อัดเต็มเลยพี่น้อง ก็ตักใส่มันสองสามเทื่อแล้ว ก็เอาเหล็กแหย่เข้าฮูนี่ครับ ไล่อากาศออกครับ เม่ามันมีข้างในครับ แล้วก็แหย่แล้วควันก็สิออกครับ ควันสิออกดีกว่าเก่า เฮ็ดแบบนี้นะครับ ทุกอันครับ สังเกตครับ แลงบ่รู้สิได้ดับบ่ครับ เบิ่งก่อน ต้องรอมาเบิ่งเที่ยงอีกรอบก่อน จั่งสิรู้ว่าได้ดับบ่ได้ดับ ครับ พยายามเบิ่งบ่ให้มันทะลุก็พอแล้วพี่น้อง ตรงนี้มันไม้ท่อนใหญ่ครับ ถ้าได้ไหม้เอาแล้ว ดินขึ้นปกเทิงไว้ก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่พี่น้อง ว่าเป็นไงต่อไป ครับ ก็พ้อกันยามเช้าเลยพี่น้อง ก็ถิ่มไว้ 2 คืนครับนี่ ก็นับแล้วก็รวม 2 คืนพอดี ลักษณะนี้ก็คือถ่านนี่ได้แล้วครับนี่ ไหม้เริ่มเป็นถ่านหมดแล้ว ผมก็ทำการดับเด้อพี่น้องที่นี่ มื้อนี้ออกมาเช้าจักหน่อยครับเพราะว่า มื้ออื่น มื้อนี้ได้เฮ็ดงานครับ ก็เลยออกมาดับยามเช้า เพราะว่า8 โมงว่าก็ได้เข้างานแล้วก็เลย สิมาดับยามเช้าเลย มันไม่มีเวลาพี่น้องก็ถ่ายมืดเลย ก็สิใช้น้ำนะครับดับ ผมก็ต่อสายไปแล้วครับ นี่ครับ ก็ใส่ไดโบ ครับ ดูดน้ำขึ้นมาก็ ใส่สายไฟต่อกับมอไซค์ครับ ก็เปิด สวิตช์มอไซค์สตาร์ทก่อนนะพี่น้อง ให้มันมีไฟ เพราะว่าคัน เฮาขีบเลย แบตมอไซค์หมดพี่น้องบ่พอครับ มันแบตลูกน้อยมันอยาก หมดเร็วจังหน่อย เดี๋ยวเสียน้ำ ใส่นี่ก่อนแล้วจัง สิมาเปิดสังสีพี่น้องเบิ่งเลย เดี๋ยวเอาน้ำหดแป๊บหนึ่งพี่น้อง หดก็ ให้มันทั่วแค่นั้นนะครับเอาให้มันทั่ว แล้วก็พอเลยแล้วก็จังเปิดสังสีจัง หดมาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมลดแป๊บหนึ่งครับ ครับหลังจาก หดน้ำเข้าไปแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปผมก็สิ ตั้งกล้องเราเปิดสังสีพี่น้องมึงได้นะครับได้เปิดสังสีออกแล้วก็ อันใดอันใหม่บ่หมดเขาก็ คอยหดมาอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวจะตั้งกล้องรีภาพพี่น้องมึงเลยครับ สปีดภาพจังหน่อย เปิดสังสีออกแล้วเราเฮงได้ต่อเดี๋ยวจัง เฮ็ดให้มึงเลยพี่น้องเดี๋ยวตั้งกล้องเลยครับ ก็ รดน้ำประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ได้เคี่ยวนี่มันหมดเลยเดี๋ยวจังสิรดทีเดียว ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพอได้เข้าใจนะครับเนาะ ไหม้บ่ไหม้ครับ อันนี้ก็เหลือบ่หลายนะครับนี่เคาะออกก็ เหลือได้ถ่านครับนี่เหลือบ่หลายดอกไม้ ที่ไหม้บ่หมดนี่ <coughs> เหตุผลหลักๆก็คือ จุดที่แรกครับแกลบผมมันบ่พอนะครับคือต้นคลิปผมบอกไว้นะครับ เฮ็ดให้ ไม้มันบ่ไหม้ดีเท่าที่ควร มันเลยกลายเป็นไหม้บ่หมด แต่ว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้องไปถ้าเผารอบหลังก็ได้ มันก็บ่ได้หายไปไสดอก เพียงแต่ว่ามันบ่ได้ ถ่าน เท่าที่เราต้องการแค่นั้นนะครับ ผมก็สิเคี่ยวนี่มันหมดแล้วก็เอาน้ำหดคือเก่าแหละครับ เดี๋ยวจั่งพ้อกันยามผมเฮ็ดแล้วเลยพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใด ครับหลังจากผมดับถ่านไว้ตั้งแต่พู้นนะพี่น้อง ตั้งแต่วันที่8ที่9ครับ ผมก็เที่ยวมาเบิ่งอยู่สองเทื่อครับ ผมดับวันที่9 10ก็มาเบิ่ง11ก็มาเบิ่ง ก็บ่ลุกครับไฟ แต่วันที่ 12 ครับ ลุกครับไหม้หมดนี่เลยครับ ไหม้หมดเบื้องเลยพี่น้อง นี่ครับหมดทั่วหมดเลยครับนี่ หมดปัญญาเลยครับ ถ่านจากที่ได้หลายก็หายไปหมดเลยครับ มันดับ จนล้าพี่น้อง ส่วนที่ดับได้ ตามหลักก็สิเป็นลักษณะนี้แหละครับ ที่มันบ่ถูกไฟไหม้นะครับ ข้างๆนะครับ เนี่ย ข้างๆนี่คือไฟไหม้บ่ฮอดครับเนี่ย ถ่านน่ะก้อนอย่างดีเลยพี่น้อง แต่ว่าตรงกลาง ไฟไหม้ไปหมดเลยครับ บ่ได้ถ่านเลยครับ เตานี่ เสียหายเลยครับ ก็มื้อนี้ก็วันที่ 18 แล้วครับ 18 แล้ว เพราะว่าติดสงกรานต์ติดหยังก็บ่ได้มาเฮ็ดมันครับ หมาก็มาเขี่ยมาขุด ถ่านตรงนี้ก็หายไปหมดเลยครับ ก็เสียดายพี่น้อง เฮ็ดไว้เมื่อยๆล้าๆก็ โอ้ มันฮ้อนแฮงครับ ตามหลักผมถิ่มไว้ 2 มื้อแล้วครับ ผมก็มาเบิ่งอยู่ตลอดครับใน 2 มื้อนั้น เบิ่งจั่งใดก็บ่มีไฟติดจักเทื่อ พอมื้อที่ 3 มายามแลง คนผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าเห็นครับ โทรบอกผม ว่าไฟไหม้ถ่านที่ตากไว้เด้อว่า ออกมาเบิ่ง โอ้ เกือบหมดแล้วพี่น้อง เหลือน้อยเดียว ก็เสียดายอยู่ครับ จากที่ได้ 80-90 ถุงก็สิเหลืออยู่ 50 ถุงนี่ครับ ประมาณนี้ครับ 50 กว่าถุง 60 อย่างหลายครับ ก็เสียเงินไปเป็นพันนะครับพี่น้อง สำหรับเตานี่ ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าของครับพี่น้อง เพราะว่าถ่านมันหนาครับ มันหนาที่ใส่น้ำหดบ่หลาย หดบ่หลาย กะว่าจะร่อนได้ง่าย ทีนี้เวลาผัดบ่มีพี่น้อง เฮ็ดงานมื้อเว้นมื้อก็หาเวลามาบ่ได้ ช่วงเทศกาลก็ยากไปหน้าอีก ก็เลยได้มา มื้อนี้ก็มาร่อน คิดว่าสิร่อนครับ แต่ว่าจักสิยามใด เพราะว่าเก็บพวกนั้นก่อนครับ เพราะผมก็เก็บใส่ถุงไว้แล้ว อันนี้ก็ตากไว้แต่วันที่ 6 พุ้นครับนี่ วันที่ 6 มื้อนี้ก็วันที่ 18 แล้วครับ หลายมื้อแล้วพี่น้อง 10 กว่ามื้อแล้ว 12 มื้อแล้ว ก็เหลืออยู่กองหนึ่งครับ พอดีถุงหมดก็เลยพักกันเลยไปถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน ไม้ซุมนี้ก็สิเอาลงเตาหน้านะครับนี่ ถ่านใหญ่ๆนี่ ถ่านใหญ่เผาเป็นก้อนดีครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เอาขึ้นเตายากจักหน่อย คลิปนี้ก็สิบ่ได้ร่อนให้พี่น้องเบิ่งดอกครับ เพราะว่าหมดกำลังใจแล้วพี่น้อง ก็สิค่อยร่อนเล่นไปครับมัน ความหวังว่าสิได้ 2-3 พันก็บ่ได้แล้ว ก็เหลือพันกว่าบาทก็บ่เป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวจัง แก้มือจุดนี้นะครับ ตามหลักก็ มาเบิ่งอยู่ตั้ง2มื้อพี่น้องบ่คิดมันสิลุกอีกมื้อที่3มันจังลุก คือเคลียร์บ่ดีพี่น้อง คือเคลียร์ดับไฟบ่ดี ไฟมันติดอยู่ข้างใต้ครับ มันเลยค่อยๆลุกขึ้นเรื่อยๆเฮาบ่เห็น นี่นะครับคันเวลาเฮามาดับเราก็ต้องพยายามออกมาเบิ่งครับ เบิ่งเรื่อยๆให้มั่นใจดีๆครับ ตื่นยามเช้ามาก็ออกเบิ่งใหม่ ดับไว้ชั่วโมง2ชั่วโมงออกเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ มันสิ ลุกขึ้นนำก้นก็เสียหายเครื่องผมนะครับ ขอบคุณหลายเด้อครับพี่น้องสำหรับที่เขาเบิ่งคลิปผมก็ เอาไว้ส่ำนี้เลยพี่น้องเพราะว่า บ่มีกำลังใจเฮ็ดแล้วล่ะเตานี่ก็ เดี๋ยวเจอกันเตาหน้าเลยครับตั้งเตาตัวนี้ครับนี่ไม้ที่เหลือนี่ถ้าใหญ่เดี๋ยวตั้งเบิ่งว่า ไม้ใหญ่มันใช้เวลาจักมื้อแล้วก็ มันตั้งคือกันบ่กับไม้น้อย ก็ขอบคุณหลายครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ